ไปไว้นู่น นู่นไปตั้งไว้ตรงนู้นไป เนี่ยทางนี้ทางน้ำเนี่ยเออ จะไปไล่ไก่ตัวนั้น
สวัสดีครับ
วันนี้ มาเอาอาหารให้เป็ดใช่ไหม โอเค มันให้จับสิ มันให้จับไหม
ให้จับ
ไปดูข้างนอก เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้อีกทางนึง นี่ไงตัวที่มันโดนตีเมื่อวานน่ะ เล็บหลุดหมดเลย
ไหน
แน่ ไม่ต้องปล่อยแล้วเด้อ
คืออะไรอะไรหลุดออก
เล็บ มันหนีออกไปข้างนอก เล็บมันหลุดอ่ะเห็นไหมนั่นอ่ะรอยอ่ะนั่งดูอ่ะ
เห็น
นั่น เอาไปไว้หน้าบ้านเล็ก ครับ
บ้านยายเหรอ
ครับผม แหนแดง เลี้ยงแหนแดงไว้ให้เป็ด ไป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  <coughs> ไปไปไปเข้าคอกเร็ว ไป ไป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 